สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พบกับช่อง Hello Next เองค่ะ วันนี้เราจะมาสอนอะไร มาสอนหาzemแบบไม่ต้องเติมใน ZEPETO นะคะ ขั้นตอนแรกกดมาที่ quest ตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่นะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะมีเพชรนะ นี่ตรงนี้เลย มันก็จะบางวันก็จะเป็นเหรียญ มันต้องแบบบางวันถึงจะเป็นเพชรให้เรา เราก็ต้องมาทำภารกิจข้างล่างให้เสร็จ แล้วก็กดรับเพชรได้เลย กดไปตรงสุ่มการ์ดนำโชคนะ แล้วมันจะให้เราดูโฆษณา แล้วเราก็ต้องสุ่มแบบ บางทีมันก็ไม่ให้เราได้เพชรเลยนะ มันเหมือนเพชรมันหลบเลยอะพอดูเสร็จแล้วนะทุกคน ก็มันก็จะให้เราสุ่มแบบนี้เลย แล้วเราก็ต้องเลือกเนาะว่าอันไหน ก็สุ่มไปเลย ยังไงก็แบบไม่ได้แน่นอนกดไปเลยจ้าเห็นไหม เนี่ยเพชรไปหลบอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย ค่ะก็ได้80 coin เนาะ ก็ต่อมากดไปที่ lucky เลย นี่นะคะ มันก็จะแบบให้หาเพชรตรงนี้ไปสามารถไปทำภารกิจตามที่มันบอกแล้วเราก็จะได้รับเพชรตามที่มันกำหนดเลยเนาะ แล้วเราก็มาตรงนี้เลย กดเข้าไป ก็จะให้เราสุ่มอย่างนี้ เป็นเก้าอี้โรงหนัง สุ่มไป สุ่มไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้วเราก็กดตรงนี้ เพื่อสุ่มอีกรอบเนาะ สุ่มอีกรอบยังไงก็ไม่ได้ ไม่ต้องคิดอะไรเลย กดไป แค่แบบเผื่อมันจะได้สักครั้งในชีวิตนะคะ แล้วก็สุ่มไปเลย ยังไงก็แบบไม่ได้แน่นอน เห็นไหมไม่ได้ โอเค แล้วมันก็จะมีเนาะ อันที่มันไปขอแต่งงานเสร็จสำเร็จหรือเปล่า มันก็จะให้เราดูโฆษณาแล้วแบบเราต้องไปขูดเนาะว่าเราจะได้เคสหรือเปล่า ก็ต้องแบบลุ้นรับไปเลย ก็คงไม่ได้เหมือนเดิม ก็ดูไปค่ะ กดโอเคไปเลย พอดูโฆษณาเสร็จแล้วเราก็ต้องมาขูดตรงนี้เลยนะคะ แบบขูดเข้าไป อันนี้ก็ได้10 coin อันข้างบนก็แบบ ถ้ามันหัวกะโหลกคือไม่ได้ แต่ถ้ามันเป็นลูกอมเนาะ มันก็อาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้ คือเราไม่เคยได้จากอันนี้เลยนะ โอเคค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเราต้องเข้าไปที่ Map World นะคะ ก็จะมีบาง map ที่แบบมีเพชรให้เราทำภารกิจแล้วเราจะได้รับเพชรนะ แล้วก็ลองไปทำดู ก็อาจจะได้รับ ก็ประมาณนี้นะคะ การหาเพชรโดยที่ไม่ต้องเติมใน ZEPETO นะคะ ส่วนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย